เพราะในช่วงที่คุณผู้ชายสอดใส่เข้าไปนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่ได้หลั่ง ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่เสร็จนะคะ ในน้ำหล่อลื่นก็อาจจะปนเปื้อนอสุจิได้ และการที่ผู้หญิงจะตั้งครรภ์หรือท้องนะคะ ใช้อสุจิแค่เพียงตัวเดียวก็สามารถทำให้ผู้หญิงท้องได้
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ แม่จ๋านะคะ เคยเข้าไปอ่านกระทู้หลายๆกระทู้นะคะ เกี่ยวกับที่น้องๆนะคะ เขาเขียนแล้วก็แชร์ความคิดเห็นกันนะคะ แล้วก็มีความเชื่อหลายๆอย่างเลยค่ะ ที่แม่จ๋าอ่านแล้วรู้สึกอันตรายมากเลยนะคะ แม่จ๋าก็เลยรวบรวมมาไว้ในคลิปนี้นะคะ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ ถ้าไม่อยากพลาดตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะหนึ่งเลยนะคะ มีอะไรกันครั้งแรกครั้งเดียวยังไงก็ไม่ท้อง อื้อหือ อ่านแล้วรู้สึกจี๊ดมากๆเลยค่ะ รู้สึกแบบมันน่ากลัวมากๆเลยกับประโยคนี้นะคะ เพราะการมีเพศสัมพันธ์โดยการสอดใส่อวัยวะเพศชายเข้าไปในอวัยวะเพศหญิง ไม่ว่าจะครั้งแรกหรือครั้งไหน หรือครั้งเดียวหรือกี่ครั้ง เข้ามากหรือเข้าน้อย นานหรือไม่นาน หลั่งหรือไม่หลั่งก็มีความเสี่ยงที่ผู้หญิงจะตั้งครรภ์ได้ เพราะในช่วงที่คุณผู้ชายสอดใส่เข้าไปนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่ได้หลั่ง ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่เสร็จนะคะ ในน้ำหล่อลื่นก็อาจจะปนเปื้อนอสุจิได้ และการที่ผู้หญิงจะตั้งครรภ์หรือท้องนะคะ ใช้อสุจิแค่เพียงตัวเดียวก็สามารถทำให้ผู้หญิงท้องได้ และขอบอกเลยนะคะว่าหลายเคสแล้วที่มีอะไรกันแค่ครั้งแรกหรือครั้งเดียวก็ท้องเลย ความเชื่อที่สองนะคะ หลั่งนอกไม่ท้องแน่นอน อันนี้ก็น่ากลัวมากๆ หลายๆคนนะคะ ใช้วิธีการหลั่งนอกนะคะ ในการคุมกำเนิด เพราะเชื่อว่าหากว่ายังไม่เสร็จ ยังไม่มีการหลั่งอสุจิจะยังไม่ออกมา อันนั้นนะคะ เป็นความเชื่อและความเข้าใจที่ผิดมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าฝ่ายชายจะยังไม่เสร็จยังไม่หลั่ง ในน้ำหล่อลื่นก็อาจจะปนเปื้อนอสุจิได้ เพราะฉะนั้นนะคะ การหลั่งนอกไม่ใช่วิธีการคุมกำเนิดค่ะ ยังมีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้ฝ่ายหญิงตั้งครรภ์ได้ เพราะอสุจิเพียงตัวเดียวที่อาจปนเปื้อนมากับน้ำหล่อลื่น ก็สามารถทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้ค่ะ สามนะคะ มีอะไรกันตอนที่ผู้หญิงมีประจำเดือนไม่ท้องหรอก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการคุมกำเนิดที่หลายๆคนใช้นะคะ ก็คือการคุมกำเนิดแบบธรรมชาติ การมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่ฝ่ายหญิงมีประจำเดือน หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าช่วงหน้าเจ็ดหลังเจ็ด เพราะโดยปกติแล้วนะคะ ช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ปลอดภัยจากระยะไข่ตก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่มีประจำเดือน จะสามารถคุมกำเนิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอสุจินะคะที่เข้าไปในโพรงมดลูกนะคะ ไม่ได้ตายทันทีค่ะ อสุจิที่เข้าไปอยู่ในโพรงมดลูก เขาจะยังมีชีวิตว่ายอยู่ในนั้นได้อีกประมาณ สามถึงห้า วัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงในช่วงปลายๆของการมีประจำเดือน หรือวันท้ายๆของการมีประจำเดือนนะคะ แล้วอสุจิเนี่ยอยู่ในนั้นได้ห้าวัน แล้วเผอิญว่าอีกห้าวันต่อมาผู้หญิงมีการตกไข่ เพราะฉะนั้นอสุจิก็รอจนเจอไข่จนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่มีประจำเดือน หรือการใช้หน้าเจ็ดหลังเจ็ดไม่ปลอดภัยในการคุมกำเนิดนะคะ ยังยังมีความเสี่ยงที่ผู้หญิงจะตั้งครรภ์ได้ค่ะ กินยาคุมแล้วไม่ท้องแน่นอน ปัจจุบันนะคะ การแพทย์ยังยืนยันนะคะว่าไม่มีวิธีคุมกำเนิดไหนที่สามารถคุมกำเนิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การกินยาคุมนะคะ โดยเฉพาะยาคุมชนิดรายเดือนนะคะ ถ้าหากว่ากินตรงเวลา กินเรียงเม็ดถูกต้องนะคะ ไม่ลืมกินยา ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการพลาดตั้งครรภ์นะคะ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ในชีวิตจริงนะคะ หลายๆคนนะคะ มักจะกินยาไม่ตรงเวลา ลืมกินยาบ้าง ซึ่งนั่นนะคะ เป็นสาเหตุสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้เกิดการพลาดแล้วก็ตั้งครรภ์ในระหว่างที่กินยาเม็ดคุมกำเนิด เพราะฉะนั้นการกินยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดสูงสุดนะคะ คุณต้องกินให้ตรงเวลา กินเรียงเม็ดให้ถูกต้อง แล้วก็อย่าลืมกินยาค่ะ หลังมีอะไรกัน ถ้าไม่อยากท้องให้รีบไปปัสสาวะ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าปัสสาวะที่ไหลออกมานะคะ ออกมาจากช่องทางเดินปัสสาวะ ซึ่งเป็นคนละช่องกับช่องคลอดที่อสุจิเข้าไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลังมีเพศสัมพันธ์ถึงแม้ว่าคุณจะไปปัสสาวะ ตัวอสุจิก็ยังคงอยู่ในช่องคลอดค่ะ ไม่ได้ไหลออกมาตามกับปัสสาวะนะคะ แต่ประโยชน์ของการปัสสาวะทันทีหลังจากมีเพศสัมพันธ์ก็คือช่วยลดเชื้อโรคและแบคทีเรียที่อาจจะเข้าไปในช่องทางเดินปัสสาวะ และช่วยในการลดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ เราจะไม่ท้องแน่นอน ถ้าหากว่าหลังมีอะไรกันแล้วรีบไปล้างช่องคลอด วิธีนี้นะคะ ไม่ถือว่าเป็นการคุมกำเนิดเลยค่ะเพราะถึงแม้ว่าหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ จะรีบไปสวนล้างช่องคลอด ก็ไม่ได้ช่วยให้อสุจิไหลออกมาได้หมดค่ะ เพราะอสุจินะคะ ที่เข้าไปในช่องคลอดจะมีปริมาณมากมากๆเลย แล้วตัวเขาก็เล็กมากๆ และอสุจิที่หลั่งนั้นนะคะ ก็จะว่ายเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกของผู้หญิงอย่างรวดเร็ว และแทบจะทันทีเลยค่ะ และกลับกันนะคะ การสวนล้างช่องคลอดนะคะ นอกจากไม่ได้ทำให้อสุจิไหลออกมาแล้ว ยังอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับช่องคลอด ทำให้เกิดภาวะช่องคลอดเสียสมดุล ทำให้ช่องคลอดติดเชื้อ เกิดอาการตกขาวมีกลิ่นคัน แล้วก็มีอาการผิดปกติได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์และการป้องกันการตั้งครรภ์ค่ะ ใครนะคะที่ยังมีความเชื่อหรือว่าคิดแบบนี้อยู่รีบเปลี่ยนด่วนเลยนะคะ ถ้าไม่อยากตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หากมีเพศสัมพันธ์แล้วยังไม่ต้องการมีบุตร อย่าลืมคุมกำเนิดนะคะ วิธีคุมกำเนิดมีมากมายหลายวิธีค่ะ และวิธีที่ง่ายและปลอดภัยแล้วก็ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วย นั่นก็คือการใช้ถุงยางอนามัยนะคะ และประโยคนึงที่แม่จ๋าชอบมากๆก็คือ การคุมกำเนิดฝ่ายหญิงเป็นผู้เลือกค่ะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเป็นผู้กำหนดนะคะ ในการคุมกำเนิดอย่าให้ฝ่ายชายเป็นผู้เลือกค่ะ ถุงยางอนามัยถ้าเขาไม่พกมาเราพกเองค่ะเพราะถ้าหากว่าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นผู้หญิงนะคะต้องเป็นคนอุ้มท้องแล้วก็อยู่กับความผิดพลาดนั้นค่ะและถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์ไปแล้วกรณีฉุกเฉินนะคะอีกวิธีหนึ่งที่สามารถคุมกำเนิดตามหลังไปได้นั่นก็คือการกินยาคุมฉุกเฉินค่ะแต่ยาคุมฉุกเฉินอย่าใช้บ่อยนะคะใช้บ่อยประสิทธิภาพยิ่งลดลงแล้วก็เกิดอันตรายกับผู้หญิงด้วยค่ะหากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ